สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี จัดอบรมเครือข่ายดีเจประชาธิปไตย ร่วมจัดรายการสถานีวิทยุให้ความรู้เกี่ยวกับการเลือกสมาชิกวุฒิสภา 2567 ภายใต้ชื่อกิจกรรม โครงการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนกิจกรรม ส่งเสริมให้เครือข่ายซึ่งสมัครใจปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้ช่วยเหลือการปฏิบัติงาน หรือเป็นผู้สังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ให้แก่เครือข่ายพลเมือง ช่วยเหลือและสังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภา ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด ให้สามารถเข้ามามีส่วนร่วมสังเกตการณ์การเลือกสมาชิกวุฒิสภา รวมถึงเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับกระบวนการ ให้มาได้ซึ่งสมาชิกวุฒิสภาอย่างถูกต้อง โดยมีวิทยากรจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานี บรรยายให้ความรู้ ณ ห้องประชุมธัญบุรีบอลลูม โรงแรมโนวาเทลกรุงเทพ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต จังหวัดปทุมธานี เมื่อวันที่ 4 มิถุนายนที่ผ่านมา เจนกิจ ณัฐไทยสงฆ์รายงาน
ครับก็วันนี้เป็นการประชุม ของเครือข่ายนะครับสังเกตการ ช่วยเหลือและสังเกตการ การเลือกสว ปี 2567 ของจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ประกอบไปด้วย กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยแล้วก็ดีเจประชาธิปไตยนะครับก็เป็นเครือข่ายหลักของสำนักงานกกต.จังหวัดปทุมธานีนะครับก็มีวัตถุประสงค์นะครับเพื่อให้ กรรมการและก็ดีเจเนี่ยได้ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์รวมทั้งได้รับรู้เกี่ยวกับกระบวนการจัดการเลือกสมาชิกวุฒิสภาของจังหวัดปทุมธานีแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้กับบุคคลที่อยู่รอบตัวนะครับได้รับรู้รับทราบและมีความเข้าใจในบทบาทที่มาของสมาชิกวุฒิสภารวมถึงกระบวนการการเลือกในทุกระดับนะฮะไม่ว่าจะเป็นระดับอำเภอระดับจังหวัดแล้วก็ระดับประเทศนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้ใกล้ชิดหรือ กับประชาชนโดยตรงนะเพราะว่าการเลือกสวเนี่ยนะครับก็จะเป็นการดำเนินการ ในกลุ่มที่เกี่ยวกับเป็นตัวผู้สมัครนะในฐานะที่เป็นผู้เลือกแล้วก็เป็นผู้ถูกเลือกด้วยนะครับก็การจัดประชุมในวันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะได้รับความร่วมมือนะครับแล้วก็สนใจจากทางกรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยแล้วก็ดีเจประชาธิปไตยเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายสำคัญในกระบวนการจัดการเลือกตั้งของกกต.นะครับก็ขอขอบคุณทางเครือข่าย ทั้งสองเครือข่ายนะครับที่มามีส่วนร่วมแล้วก็ให้ความร่วมมือในการช่วยเหลือและก็สังเกตการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภา ในระดับอำเภอ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายน 2567 แล้วก็ระดับจังหวัดจะเกิดขึ้นในวันที่ 16 มิถุนายน 2567 นะฮะก็ขอขอบคุณทั้งสองเครือข่ายเป็นอย่างยิ่งครับ
ค่ะ
ครับ